วันนี้นะคะเราจะรู้ได้อย่างไร ว่าระดับน้ำตาลในเลือดเท่าไหร่ถึงจะเป็นโรคเบาหวาน สวัสดีค่ะ Bim Nattana มาแล้วนะคะค่ะถ้าพบกับบิ๋มนะคะจะเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้นะคะนอกจากเรื่องของสุขภาพสุขภาพสุขภาพนั่นเองค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วคุณจะไม่พลาดสาระข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนั่นเองค่ะคลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงในเรื่องของโรคเบาหวานต่อนะคะ เราจะรู้ได้ไงนะคะว่าเราเป็นโรคเบาหวานใช่ไหมคะนอกจากการตรวจแต่เราสามารถสังเกตอาการของเราได้นะคะจากคลิปที่ Bim พูดไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะแล้ววันนี้นะคะเราจะรู้ได้อย่างไร ว่าระดับน้ำตาลในเลือดเท่าไหร่ถึงจะเป็นโรคเบาหวาน อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ การวินิจฉัยโรคเบาหวานนะคะแพทย์จะสอบถามอาการผู้ป่วยค่ะประวัติการเจ็บป่วยของผู้ป่วยและบุคคลในครอบครัวนะคะ และการตรวจร่างกายที่สำคัญต้องอาศัยการตรวจเลือดด้วยค่ะ เพื่อดูระดับน้ำตาลในเลือดเป็นหลักนะคะ โดยมีวิธีการวิเคราะห์นะคะระดับน้ำตาลในเลือดหลายวิธีนะคะก็ได้แก่ 1. การตรวจระดับน้ำตาลในเลือดเวลาใดก็ได้นะคะ 2. การตรวจระดับน้ำตาลในเลือดหลังอดอาหารอย่างน้อย 8 ชั่วโมงค่ะ 3. การตรวจน้ำตาลเฉลี่ยสะสมหรือฮีโมโกลบิน A1C นะคะ 4. การทดสอบตอบสนองของฮอร์โมนอินซูลินต่อระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ 4 วิธีการนี้นะคะที่แพทย์สามารถนำมาใช้ได้นะคะแต่ส่วนใหญ่นะคะที่เราจะเห็นเป็นหลักๆเลยนะคะนั่นก็คือการงดน้ำงดอาหารใช่ไหมคะหากผู้ป่วยไม่มีอาการของโรคเบาหวานที่ชัดเจนนะคะเช่นคือหิวน้ำบ่อยปัสสาวะบ่อยและมากน้ำหนักตัวลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุการตรวจทั้งหมดข้างต้นนะคะก็ต้องมีการตรวจซ้ำอีก1ครั้งค่ะเพื่อเป็นการยืนยันผลการวิจัยนะคะ ในปัจจุบันมีเกณฑ์ที่ใช้ในการวินิจฉัยโรคเบาหวานอยู่หลายข้อด้วยกันนะคะที่นิยมนำมาใช้กันมากคือการตรวจระดับน้ำตาลในเลือดตอนเช้าค่ะ งดอาหารข้ามคืนนะคะ หากมากกว่าหรือเท่ากับ126 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรเป็นการวินิจฉัยโรคเบาหวานนะคะ
ค่าปกติก็คือต้องน้อยกว่า 126 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะ
แต่ถ้าเกิดใครมากกว่า 126 ก็เข้าเกณฑ์การวินิจฉัยโรคเบาหวานเลยนะคะ แต่ถ้าหากใครมีการเจาะเลือดตรวจโดยไม่ได้งดอาหารนะคะและพบว่าระดับน้ำตาลในเลือดมากกว่าหรือเท่ากับ 200 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะคะร่วมกับมีอาการหิวน้ำบ่อย ปัสสาวะบ่อยและมาก น้ำหนักตัวลดโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ ก็เข้าเกณฑ์การวินิจฉัยโรคเบาหวานเลยค่ะ เราก็ได้ทราบไปแล้วนะคะว่าระดับน้ำตาลอยู่ที่เท่าไหร่นะคะถึง จะเข้าเกณฑ์การเป็นโรคเบาหวานนะคะ การที่เราทานหวานมากจนเกินไปและทานบ่อยนะคะ เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ ถ้าร่างกายเราปกตินะคะ ตรงนี้นะคะ ร่างกายเราก็ยังสามารถ ขับน้ำตาลนะคะออกมาได้ค่ะ เพราะว่าร่างกายของเรานะคะ สามารถผลิตอินซูลินนะคะ เพื่อที่จะไปดักจับน้ำตาลในเลือดออกมาได้ทันนั่นเองค่ะ แต่ถ้าทานเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ ร่างกายของเรานะคะ ก็คือตับอ่อนนะคะ ที่มีหน้าที่ผลิตอินซูลินนะคะ จะทำงานหนักค่ะ เพื่อที่จะผลิตอินซูลินนะคะ ให้ทันกับ ระดับน้ำตาลในเลือดนั่นเองค่ะ และคราวนี้ค่ะ ตับอ่อนของเรานะคะ ก็จะเกิดการอักเสบค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงผลิตอินซูลินได้ไม่เพียงพอนะคะ ต่อการที่จะไปดักจับน้ำตาลในเลือดนั่นเองค่ะสำหรับท่านไหนที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็สามารถแชร์ไปให้คนอื่นได้เห็นกันนะคะ วันนี้ Bim ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ